เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 322 เรือรบปืนใหญ่ใต้หล้าไร้เทียมทาน นอกจากนี้บนเรือรบผลึกวิเศษชั้นหัวชาหวินยังติดตั้งทุ่นระเบิดทะลวงใจถล่มพสุธาอีก100ลูกนี่เป็นอาวุธวิเศษประเภทระเบิดชนิดพิเศษด้านหน้าติดตั้งดอกสว่านขนาดใหญ่สามารถเจาะทะลวงลงไปใต้พื้นดินหลายสิบเมตรแล้วค่อยจุดระเบิดทำลายล้างถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับสัตว์อสูรที่มีฝีมือในการหลบหนีและซ่อนตัวในส่วนลึกใต้พื้นดินทั้งหมดที่กล่าวมานี้ยังเป็นเพียงอาวุธวิเศษที่ติดตั้งประจำเรือรบเท่านั้นแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเรือรบผลึกวิเศษชั้นหัวชาวอินก็คือการที่ภายในลำเรือขนาดใหญ่สามารถรองรับหน่วยทหาร10หมู่รวมถึงกระสวยสงครามอีก80ลำตามข้อมูลที่อยู่ในมือของหลี่เหยาเรือรบผลึกวิเศษชั้นหัวชาวอินลำนี้ประจำการด้วยกระสวยสงครามติดอาวุธรุ่นผึ้งพิษหากเปรียบเทียบกับกระสวยสงครามเพลิงแดงของติงหลิงต่างหรือกระสวยสงครามวิหกลี้ลับของเพิงไห่แล้วทั้งความเร็วและพลังโจมตีของกระสวยสงครามผึ้งพิษอาจไม่ถือว่ามีอะไรโดดเด่นแต่กระสวยสงครามรุ่นนี้มีห้องโดยสารขนาดใหญ่อยู่ที่ส่วนท้องสามารถบรรทุกหุ่นรบสัตว์สงครามขนาดเล็กได้5ตัวเมื่อหุ่นรบเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาจะก่อตัวเป็นแหฝาตาข่ายดินปากหนึ่งในทันทีครอบคลุมการล่าสังหารทั้งบนฟากฟ้าและภาคพื้นดินทุกตารางนิ้วกล่าวโดยสรุปก็คือเรือรบผลึกวิเศษชั้นหัวชาวอินเทียบเท่ากับปืนใหญ่ทลายฟ้าคู่หนึ่งปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทย22กระบอกทุ่นระเบิดทะลวงใจถล่มพสุธา100ชุดกระสวยสงครามผึ้งพิษ80ลำและหุ่นรบสัตว์สงครามอีก400ตัวนี่คือศัตรูที่หลีเหยาจะต้องเผชิญในศึกนี้ศึกการทดสอบขั้นสุดท้ายนี้จะดำเนินไปในรูปแบบของการซ้อมรบจริงสถานที่ซ้อมรบจริงกำหนดไว้เป็นบริเวณเทือกเขาสูงใกล้กับฐานทัพของกองเรือที่5เหล่าชุดรบผลึกวิเศษทั้ง4อันประกอบไปด้วยกระดูกทมิฬราชันพยัคฆ์หมื่นกระบี่และหมอกหนาทึบจะเริ่มออกเดินทางในตอนเที่ยงคืนตรงอาศัยสภาพภูมิประเทศเทือกเขาและป่าลึกเพื่อซ่อนตัวตามที่เห็นสมควรและในอีก1ชั่วโมงให้หลังเรือรบผลึกวิเศษชั้นหัวชาวหินพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มอัตราศึกจะเริ่มออกเดินทางเพื่อไล่ล่าและพยายามฆ่ากลุ่มพวกมันแน่นอนว่าอาจจะเป็นการบดขยี้พวกมันอย่างยับเยินมากกว่าส่วนพวกมันผู้ควบคุมชุดรบผลึกวิเศษทั้ง4จะต้องรีดเค้นพลังในการเอาตัวรอดออกมาจนถึงขีดสุดยืนหยัดให้ได้นานที่สุดต่อให้ต้องหลบหนีไปจนสุดขอบฟ้าก็ตามไม่ว่าผู้ใดก็ทราบว่าอาศัยชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากเพียงแค่4ชุดยอมไม่ใช่คู่มือของเรือรบผลึกวิเศษรุ่นหัวชาวอิน แต่ภารกิจของพวกมันในครั้งนี้ เป็นเพียงการหลบหนีเอาตัวรอดเท่านั้น ชุดรบผลึกวิเศษใดที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้จนจบ ก็มีความหวังมากที่สุดที่จะได้เป็นชุดรบผลึกวิเศษมาตรฐานของกองทัพ และการแสดงฝีมือของพวกมันในศึกครั้งนี้ อาจกล่าวเป็นตัวแปรที่จะกำหนดมุมมองของกองทัพที่มีต่อชุดรบผลึกวิเศษหลังจากนี้ด้วย หากพวกมันแสดงฝีมือได้โดดเด่นเป็นพิเศษ เช่นมีชุดรบผลึกวิเศษที่อยู่รอดได้เป็นเวลา 24 ชั่วโมง โดยที่เรือรบไม่สามารถครากลุ่มหรือสังหารมันได้ มุมมองของกองทัพก็ย่อมจะเอนเอียงมาทางชุดรบผลึกวิเศษเป็นธรรมดา บางทีหลังจากนี้สหพันธ์อาจสร้างกองกำลังชุดรบผลึกวิเศษหลายสิบทัพ ให้ผู้บำเพ็ญตนทุกคนในกองทัพได้สวมใส่ชุดรบผลึกวิเศษ แต่หากพวกมันแสดงฝีมือได้ไม่ดี อย่างเช่นถูกครากลุ่มตัวได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง กองทัพย่อมจะไม่นำไข่ทั้งหมดใส่ไว้ในตะกร้าของฝ่ายชุดรบผลึกวิเศษเพียงใบเดียวอย่างแน่นอน อย่างมากก็เพียงสั่งซื้อไม่กี่ร้อยชุด เพื่อรักษาสัมพันธไมตรี ซึ่งนับว่าไว้หน้าบรรดาขุมกำลังผู้หลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษมากแล้ว แต่จากนั้นเงินงบประมาณทางทหารส่วนใหญ่จะทุ่มเทไปยังการหลอมสร้างเรือรบผลึกวิเศษแทน เรือรบผลึกวิเศษชั้นหัวเชาอวิน เดิมทีถูกสร้างมาเพื่อกวาดล้างเป้าหมายภาคพื้นดิน แนวคิดหลักในการออกแบบก็คือมุ่งเน้นการปราบปรามสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งทั้งบนดินและใต้ดิน ไม่ว่าปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้ ทุ่นระเบิดทะลวงใจถล่มพสุธา กระสวยสงครามพึ่งพิษ หรือหุ่นรบสัตว์สงครามล้วนแต่มีพลังในการกวาดล้างภาคพื้นดินอันทรงอานุภาพ ยังไม่ต้องเอ่ยถึงว่าทุกๆครึ่งชั่วโมงมันยังสามารถยิงปืนใหญ่ทลายฟ้าที่มีพลังเทียบเท่ากับการโจมตีสุดกำลังของตัวประหลาดเท่าด่านหยวนอิงอีกด้วย แม้ว่าสนามซ้อมรบจะเป็นสภาพภูมิประเทศป่าลึกภูเขาสูง แต่ภายใต้การตามล่าของเรือรบผลึกวิเศษชั้นหัวชาวหินอันเกรียงไกรคิดอยู่รอดให้ได้นานถึง 24 ชั่วโมง เกรงว่าจะไม่มีทางเป็นไปได้ ชุดรบกระดูกทมิฬไม่ใช่ชุดรบที่มีความสามารถในการปกปิดซ้อนเร้น เมื่อต้องเผชิญกับโจทย์ที่ท้าทายเช่นนี้ แม้แต่ราชันพยัคฆ์หรือหมอกหนาทึบยังมีข้อได้เปรียบเหนือกว่าข้ามาก ข้าสมควรทำอย่างไรดี หลีเหยาพยายามสูดลมหายใจลึกๆ แรงกดดันที่มองไม่เห็นคล้ายกดทับอยู่รอบกาย ราวกับน้ำทะเลอันหนักหน่วงในทะเลหลานสิง ซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่าปกติถึง10 เท่าทำให้มันแทบไม่อาจหายใจได้ อย่างไรก็ตาม มันชมชอบความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่คล้ายกับว่าจะรีดเค้นเอาศักยภาพของแต่ละเซลล์ออกมาได้จนหยดสุดท้ายทำให้ชีวิตและจิตวิญญาณของมันเบ่งบานเต็มที่คล้ายกำลังลุกไหม้อย่างสุดกำลัง หลีเหยาถูมือเข้าหากัน เรียกดูข้อมูลสภาพภูมิประเทศโดยละเอียดของสนามรบ รวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดของเรือรบผลึกวิเศษชั้นหัวชาวหวิน จากในแผ่นหยก ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงเวลารบ มันต้องจดจำทิศทางและสภาพขุนเขาสายน้ำทั้งหมดของสนามรบ ตลอดจนตำแหน่งที่ตั้งและหน้าที่ของห้องใหญ่น้อยทุกห้องบนเรือรบผลึกวิเศษ ชั้นหัวชาวหวินลำนี้ให้ขึ้นใจ 2 ทุ่มเหยินซิงเป่ยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของหอบัญชาการ ทอดตามองไปยังระยะไกล ภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิด เปลวไฟจากท้ายเรือรบผลึกวิเศษพวยพุ่งเป็นรำยาว ทอแสงลึกลับเจ็ดสี ราวกับกระบี่บินขนาดยักษ์นับไม่ถ้วน ผ่าแยกท้องนภาออกจากกัน ทุกค่ำคืนเหยินซิงเป่ยจะยืนอยู่ที่นี่อย่างเงียบๆเพื่อชื่นชมทิวทัศน์อันงามตระการเช่นนี้ แต่เป็นทั้งการผ่อนคลายและความเพลิดเพลินของมัน อาศัยเพียงมนุษย์ตัวกระจ้อยลอย กลับสามารถสร้างเรือรบผลึกวิเศษขนาดมหึมา จากนั้นล่องเรือปราบพิชิตทะเลดาว ครอบครองห้วงจักรวาลทั้งหมด นี่คือปาฏิหาริย์อันสมบูรณ์แบบที่ไม่อาจหาได้จากที่ใดอีก ในฐานะผู้บัญชาการกองเรือที่ 5 แห่งกองทัพสหพันธ์พลโทเหยินซิงเป่ยนับเป็นฝ่ายเรือรบที่หัวรุนแรงที่สุด มันเชื่อมั่นในวิถีทางของปืนใหญ่และเรือรบ และยืนกรานความเห็นที่ว่าเรือรบผลึกวิเศษ คืออาวุธวิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล สัตว์เหล็กยักษ์ที่บินช้าๆแผดเสียงคำรามสั่นสะเทือนโลก ดุเดือดเสียจนแม้แต่กระจกนิรภัยยังสั่น แกรกแกรกไม่หยุด แม้ว่าจะกลั้นไว้ด้วยกระจกสามชั้น และออกห่างออกไปหลายพันเมตร แต่เหยินซิงเป่ยก็ยังสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงเสียงคำรามอันทรงพลังของเรือรบผลึกวิเศษ ประหนึ่งเสียงหัวใจที่กำลังเต้นกระหน่ำอย่างดุเดือดของยักษ์เหล็กตนนั้น หัวใจของเหยินซิงเป่ยก็เต้นรัวเร็ว ไม่ต่างจากครั้งแรกที่มันได้เห็นเรือรบผลึกวิเศษ อันทรงอานุภาพสุดฟ้าสุดดิน เมื่อหลายสิบปีก่อน หัวใจของมันก็เต้นเร็วขึ้นอย่างฉับพลัน จนคล้ายเลือดลมเดือดพล่านขึ้นมาทางร่าง คลื่นยักษ์เหล็กมิผิดนี่ก็คือคลื่นยักษ์เหล็กจอมทำลายล้างอย่างแท้จริงค่ำคืนนี้จะได้พิสูจน์เรื่องนี้อีกครั้ง ในเวลานี้เองซางกวนเช่อเดินเนิบนาบเข้ามาในหอบัญชาการ หอบัญชาการของกองทัพเรือที่ 5 ได้รับการปรับเปลี่ยนชั่วคราว ให้ทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการสำหรับการซ้อมรบจริงในครั้งนี้ เหยินซิงเป่ยหลีตาลง ใช้ประกายตาอันเฉียบคมทักทายผู้มาใหม่ ยอดแม่ทัพผมขาวสองคนที่กรำศึกนองเลือดอันยาวนานไม่น้อยไปกว่ากัน มีความสำเร็จที่โดดเด่นไม่แพ้กัน มีบุคลิกแข็งก้าวและดื้อรั้นดึงดันไม่ด้อยไปกว่ากัน เมื่อสายตาที่ดุร้ายสองคู่โคจรมาพบกัน ก็คล้ายปะทะกันอย่างดุเดือด คลื่นระเบิดและประกายไฟที่มองไม่เห็น ประหนึ่งว่าจะกวาดทำลายหอบัญชาการทั้งหมด กรอบ กรอบ คนทั้งสองไม่กล่าวอันใดแม้แต่คำเดียว เพียงสวมกอดกันอย่างหนักหน่วง แต่หากดูจากสีหน้าขบเคี้ยวเขียวฟัน และอาการเป่าหนวดถลึงตาของพวกมัน ก็ยากจะบอกได้ว่าพวกมันกำลังสวมกอดทักทายกัน หรือหมายจะกอดรัดอีกฝ่ายให้แหลกเละคามือกันแน่ เสียงกระดูกรั่นเกรียวกราว ราวกับเสียงระเบิด ชวนให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกมันดูท่าจะเป็นศัตรูคู่แค้นที่ไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันแน่แล้ว10 วินาทีต่อมา ทั้งคู่ปล่อยมือออกโดยพร้อมเพรียงหน้าแดงก่ำและลังเหงื่อโทรมกาย พวกมันถลึงตาใส่กัน จากนั้นแหงนหน้าหัวร่อฮ่าฮ่าอย่างพร้อมเพรียง ซางกวน เหล่าเปย ทั้งสองสวมกอดกันอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นการกอดที่จริงใจระหว่างพี่น้องร่วมตาย ซางกวนเชอและเหยินซิงเป่ยสองยอดคนผู้มีอิทธิพลในกองทัพ แม้ว่าพวกมันจะมีแนวคิดเชิงกลยุทธ์ที่แตกต่างกัน ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายชุดรบผลึกวิเศษที่แน่วแน่ไม่แปรผัน อีกฝ่ายหนึ่งลุ่มหลงงมงายในเรือรบและปืนใหญ่จนไม่อาจไถ่ถอน แต่ชาติกำเนิดและประสบการณ์การเติบใหญ่ของพวกมันทั้งสองกลับคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาด พวกมันถือกำเนิดจากทหารธรรมดาในแนวรบด้านหน้าสุด เหยียบย่ำไปบนภูเขาเลือดเนื้อทะเลซากศพ ช่วงชิงความสำเร็จและศักดิ์ฐานะ ผ่านการต่อสู้หนองเลือดและความภาคเพียรพยายามเกินคน เมื่อครั้งที่ยังหนุ่มแน่น พวกมันเคยร่วมกองกำลังเดียวกันหลายครั้งหลายหน ต่างฝ่ายต่างเคยช่วยชีวิตซึ่งกันและกันนับครั้งไม่ถ้วน ในสนามรบที่ไม่ต่างจากขุมนรก นับเป็นสหายร่วมเป็นร่วมตายอย่างแท้จริง แม้ว่าคนทั้งสองจะมีความขัดแย้งในเรื่องวิถีทางเชิงกลยุทธ์ของกองทัพสหพันธ์ในอนาคต แต่ก็ไม่เคยส่งผลกระทบต่อน้ำใจไมตรีฉันพี่น้องร่วมตายของพวกมันแม้แต่น้อย ซางกวน เจ้าช่างขวัญกล้าบังอาจนัก ถึงกลับมาจัดงานประกวดราคาชุดรบผลึกวิเศษ ในฐานทัพของกองเรือที่5เรา ทั้งยังเสนอแผนการซ้อมรบที่เหลวไหลเช่นนี้ออกมาได้ ให้เรือรบผลึกวิเศษชั้นหัวชาวหวินลำหนึ่งไล่ล่าชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก4ชุด เหลวไหลสิ้นดี เจ้าทราบหรือไม่เหล่าทหารและเจ้าหน้าที่ของกองเรือที่5เหล่าหลังจากได้ยินแผนการซ้อมรบจริงนี้ พวกมันพากันพิโรธเดือนดาดเป็นการใหญ่ แต่ละคนอดร่ำร้องด่าทอออกมาไม่ได้ ทุกคนเห็นว่าพวกเจ้าฝ่ายชุดรบผลึกวิเศษช่างหยามศักดิ์ศรีของพวกเรานัก เหยินซิงเป่ยจ้องหน้าอีกฝ่าย ดังนั้นอย่าได้เข้าใจว่าเป็นพี่น้องกันมาหลายสิบปี แล้วข้าจะยินยอมอ่อนคอให้เจ้า จงสำนึกไว้เถอะว่าพวกเราจะไม่มือไม้อ่อนเป็นอันขาด ชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากทั้งสี่จะไม่มีโอกาสได้เห็นแสงอาทิตย์ในวันพรุ่ง ซางกวนเช่อยิ้มเล็กน้อยเหล่าเปย เจ้าก้อนหินหัวแข็งเหม็นคลุ้งในห้องสุขา เจ้าดูแคลนชุดรบผลึกวิเศษถึงเพียงนี้เชียวหรือ หากว่าเป็นผู้เข้มแข็งด่านจินตัน หรือตัวประหลาดเท่าด่านหยวนอิง ที่ควบคุมชุดรบผลึกวิเศษมูลค่าหลายพันหลายหมื่นล้าน แน่นอนว่าสามารถเปล่งอานุภาพอันกล้าแกร่งเกรียงไกรไม่ด้อยไปกว่าเรือรบ เหยินซิงเป่ยเค้นเสียงอย่างเย็นชา อย่างไรก็ตาม สุดยอดชุดรบผลึกวิเศษที่แข็งแกร่งไร้เทียมทานระดับนั้น ทั่วทั้งสหพันธ์จะสามารถหลอมสร้างได้สักกี่ชุด แต่สำหรับเจ้าเด็กน้อยสี่คนที่เจ้านำออกมาต่อสู้กับพวกเราในครั้งนี้ อาศัยเซียนเกาะดาเหลียนชีสี่คน กับชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากสี่ชุด ที่มีราคารวมกันไม่ถึง1,000 ล้าน เข้าใจว่าสามารถหลบหนีจากการไล่ล่าของเรือรบผลึกวิเศษได้จริงๆ แน่นอนว่าข้าไม่เชื่อ 10 ชั่วโมง เพียง 10 ชั่วโมงเท่านั้น รับรองว่าจะต้องบดขยี้พวกมันทุกคน ภายในไม่เกิน 10 ชั่วโมง นี่ก็คือเหตุผลที่เราตัดสินใจมายังกองเรือที่ 5 และเสนอให้ทำศึกซ้อมรบจริง ซางกวนเชอกล่าวอย่างเยือกเย็น ข้าทราบดี ต่อให้เบื้องบนตัดสินใจว่าจะใช้กลยุทธ์พัฒนาชุดรบผลึกวิเศษเป็นแกนหลัก ให้เรือรบผลึกวิเศษเป็นส่วนเสริม แต่พวกเจ้าฝ่ายเรือรบจำนวนมากจะยังคงไม่ยอมรับนับถือ และจะนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่สิ้นสุด เหยินซิงเป่ยขัดจังหวะทันที ไหนเลย จะเพียงแค่วิพากษ์วิจารณ์เฉยๆ พวกเราอยากจะแผดคำรามอย่างโกรธแค้น ชี้หน้าด่าทอและแช่งชักหักกระดูกเจ้า แต่ทหารเชื่อฟังคำสั่งเหนือสิ่งอื่นใด พวกเราจึงทำได้เพียงแค่กัดฟัน และฝืนระงับความโกรธแค้นเท่านั้น ซางกวนเช่อตบไหล่พี่น้องร่วมสาบาน นั่นก็คือเหตุผลที่เราต้องจัดให้มีการประชุมประกวดราคาพิเศษครั้งนี้ หากข้านำผู้เข้มแข็งด่านจินตัน ขับสุดยอดชุดรบผลึกวิเศษราคาหมื่นล้านสำแดงพลังยุทธชั้นเลิศพบจบพสุธาให้พวกเจ้าชมดู หรือว่าพวกเจ้าจะยอมรับนับถือ แต่หากเป็นเด็กน้อยที่มีพลังฝึกปืออย่างมากก็แค่ด่านเหลียนชีขั้นสูงสุด ควบคุมชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก ที่มีราคาไม่ถึง 300 ล้าน หากสามารถหลบหนีจากการไล่ล่าของเรือรบผลึกวิเศษได้นานกว่า 24 ชั่วโมง ถึงยามนั้นพวกเรือรบที่เหม็นคลุ้งและหัวแข็งอย่างพวกเจ้า ไม่ยอมรับนับถือก็ไม่ได้แล้วก็มัง 24 ชั่วโมง เหยินซิงเป่ยแสยะยิ้มกางสองมือมาข้างหน้า อย่าดูถูกกันให้มากเกินไปนัก 10 ชั่วโมงก็พอ ขอเพียงมีคนใดคนหนึ่งในสี่คน สามารถหลบหนีจากการไล่ล่าของเรือรบได้ 10 ชั่วโมง เหลาหูรับปากว่าจะไม่ผายลมเสียงดังอีกเป็นครั้งที่สอง อย่างไรก็ตาม หากพวกมันทั้งหมดถูกคนของข้าจัดการจนราบคาบภายใน 10 ชั่วโมง ก็อย่าได้โทษว่าข้ารายงานผลการทดสอบตามจริงให้แก่เบื้องบน ข้ายังจะเฉือนเอางบประมาณสำหรับชุดรบผลึกวิเศษจากมือเจ้าด้วย จะได้นำมาหลอมสร้างเรือรบสำหรับกองเรือที่ 5 ของข้าอีกสักหลายลำ ซางกวนเชอซ่อนยิ้ม ได้ ตกลงตามนั้น อย่างไรก็ตาม เหลาเปย เจ้าส่งผู้ใดลงมาเป็นคู่ต่อสู้ในครั้งนี้ เหยินซิงเป่ยแย้มยิ้มพลางกล่าวว่า เป็นหนิงเฟิง กับจอมคลั่งทลายคลื่นของมัน เรือรบลำนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ในระหว่างปฏิบัติภารกิจครั้งที่แล้ว ต้องทำการซ่อมแซมนานกว่า 2 เดือน เพิ่งจะออกจากโรงซ่อมบำรุงวันนี้เอง พอดีจะได้ใช้การซ้อมรบจริงครั้งนี้ ตรวจสอบสภาพความพร้อมของเรือด้วย เจ้าคงไม่ถือสากระมัง ซางกวนเชอม่านตาหดแคบลงทันควัน รอยยิ้มดูลึกลงกว่าเดิมมาก แต่เฒ่า ดูท่าว่าเจ้าจะไม่ได้ดูแคลนชุดรบผลึกวิเศษอย่างที่ปากเจ้าพร่ำบอกเสียหน่อย เพียงเพื่อที่จะจัดการกับชุดรบผลึกวิเศษ รุ่นผลิตจำนวนมากสี่ชุด ถึงกับส่งแม่ทัพอันดับหนึ่งใต้ร่มธงของเจ้าออกมาเชียวหรือ